Mari-P Channel เหลี่ยมจันทร์ อี พี ที่สามสิบ ติดใจ เออเดี๋ยวพี่แนนให้ฉันกินอะไรอะคะ พอเลยอีแนน นายเอาตายเลยนะ เสียงตวาดดุๆของชายหนุ่มที่เป็นเงาตามตัวให้ฟ้าใสเอ็ดขึ้น พอรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในแก้วที่ฟ้าใสถือมันคืออะไร เขาแย่งแก้วในมือแล้วส่งคืนให้หญิงสาวอีกคน ชิชะ นายจะขอบคุณฉันละสิไม่ว่า กินเข้าไปฟ้าใส แม่พี่เขาก็ใช้ แม่นายก็เคยใช้ แก้วที่บรรจุของเหลวถูกส่งคืนให้มือหญิงสาวตัวเล็ก เธอลังเลใจที่จะดื่มมัน เพราะไม่เข้าใจว่าสิ่งที่อยู่ในมือนั้นมันคืออะไร กินเข้าไป แก้วเดียวเห็นผลเลย แก้วหนึ่งมันมากไป ครึ่งเดียวก็พอ คุณฟ้าใสเขาไม่เคยลองอะไรพวกนี้ เฮ้ย พี่ต่อจะขัดฉันอีกนานไหมเนี่ย เพราะการทะเลาะกันของต่อและแนนทำให้ฟ้าใสได้แต่คิด เฮ้ย เอาวะ เอาก็เอา มาถึงขั้นนี้แล้ว ฟ้าใสกั้นหายใจแล้วกระดกของเหลวในแก้วจนเสียงดังเอื้อกรวดเดียวจนหมดแก้วเลย เอ้ย แสบคอจัง เสียงของฟ้าใสทำให้คนที่ทะเลาะกันนั้นหันไปมองด้วยความตกใจ โดยเฉพาะต่อ เอ้ย ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วสิ ในขณะเดียวกัน ด้านจันฉาย ไอ้จอร์ดมึงไปสืบมาทีดิ ริต้าเป็นคนของพวกนั้นหรือเปล่า ไปสืบหาความเชื่อมโยงของเรื่องเมื่อห้าปีที่แล้วมา ว่ามันมีอะไร เกิดอะไรขึ้น บางทีกูอาจจะผิดจริงๆ ที่ทำให้เขาเจอเรื่องสะเทือนใจ ครับนาย ไอ้ต่อมันกลับมาแล้วนี่ ทำไมถึงยังอยู่กับเมียกู เมียกูเนี่ยงอนเรื่องไม่เป็นเรื่องมาตั้งแต่เช้าแล้ว กูบอกเขาว่าคนอื่นแซ่บกว่าแล้วยังไงวะ กูมีเขาคนเดียวปะ ฮ่ายถ้าเป็นเมียเก่าผมไม่ได้นะนาย มีหัวแตกนะพูดแบบเนี้ย ไร้สาระไหนโต พอแล้วกูจะกลับไปจัดการชีวิตกูก่อน ฝากด้วยนะไอ้จอร์ด พวกเปิดงานนู่นนี่นั่นไม่ต้องรับแล้วกูรำคาญ ไม่ได้แก่นสารหาอะไรเลย ผมเดินกลับมาที่เรือนเล็กระหว่างทางก็ดันเจอกับไอ้ต่อพอดี มันเหมือนจะพูดแต่ก็อ้ำอึ้งจนผมงงว่ามันมีอะไร เอ้ยมีอะไรก็พูดสิวะ ด้วยความหงุดหงิดผมก็เลยเลือกที่จะถามคนที่ทำเหมือนจะพูดแต่ก็ไม่พูดก่อน ทำไมมึงถึงไม่เข้าประชุม เอ้ยนายรีบกลับไปที่บ้านเถอะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะ ไอ้ต่อตอบออกมาไม่ตรงคำถาม อะไรวะ ผมไม่เข้าใจในสิ่งที่ไอ้ต่อพูดนะกรอก แต่พอมาถึงหน้าบ้าน หน้าบ้านผมมีแม่กุญแจล็อกคล้องเอาไว้จากทางด้านนอก นี่ถึงขั้นกับต้องปิดประตูล็อกขนาดนี้เลยเหรอ เรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย ผมมองผ่านกระจกเข้าไปในบ้านก็เห็นเด็กน้อยของผมนั้นเดินไปเดินมาไม่หยุด ทนความสงสัยไม่ไหว ก็เลยเปิดประตูเข้าไปหาเธอ แต่งหน้าด้วยเหรอ แล้วไอ้หน้าแดงๆนี่มันคืออะไรอะ พี่มูลคะทำไมถึงมาช้าจังล่ะ เสียงออดอ้อนนี่มันคืออะไรอ่ะไม่งอนผมแล้วเหรอแล้วไอ้กลิ่นแอลกอฮอล์นี่มันคืออะไรผมก้มลงดมปากเล็กๆที่ตอนนี้เติมแต่งด้วยลิปสติกสีพีชที่ดูเหมาะกับเธอเอามากๆซึ่งมันเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์แน่ๆชัดเจนเลย กอดหนูหน่อยนะคะ เอออารมณ์ไหนวะหรือเมาอยู่ ผมกอดร่างเล็กๆหลวมๆแต่เธอกลับจับมือผมไปวางไว้บนหน้าอกของเธอถามนวดคลึงเบาๆด้วยตัวเอง มันทำให้ผมอึ้งน้อยๆบีบให้หน่อยสิคะ ถ้าขอไปอาบน้ำก่อนกลับมาเธอจะยังเป็นแบบนี้อยู่ไหม ถ้าทำเพราะเธอกำลังเมาโดนน้ำสางแน่ ทำไมมาเป็นแบบนี้ไม่รู้จักเวล่ำเวลาเลยนะ ผมบีบหน้าอกของเธอตามที่เธอขอแล้วคลึงเค้นเบาๆอย่างทนุถนอมที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมได้แต่มองคนตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตาสงสัยงานนี้ผมจะไม่ได้อาบน้ำแล้วสิ เช้าวันต่อมาด้านฟ้าใส เป็นยังไงได้ผลไหม ได้ค่ะพอแล้วนะคะไม่ถามฉันแล้วฉันอายอะ อายอะไรอะคนเป็นผัวเป็นเมียกัน แล้วคนตัวใหญ่ก็เดินเข้ามาในครัวทำให้พี่แนนที่เฝ้าถามผลงานของตัวเองขยับไปอยู่ไกลๆเพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเมื่อคืนถูกใจเขาหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกใจอาจจะโดนลงโทษได้ง่ายๆวันนี้มีอะไรกินคะ คนตัวใหญ่เดินเข้ามาโอบกอดฉันจากทางด้านหลังหลวมๆรอข้างนอกนะคะในนี้มันร้อนเดี๋ยวหนูยกข้าวเช้าออกไปให้ ตอนนี้พี่ไม่อยากกินอย่างอื่นเลยอะ ริมฝีปากที่ซุกซนซุกเข้าที่ซอกคอขาวจะทำให้ฉันรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวโอ้ยพี่มูล รักเมียผิดตรงไหนเล่า มันก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ในครัวแบบนี้สิคะ โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนนี้มีเนื้อหา เอ็น ซี ใครที่อยากรับฟังสามารถรับฟังได้ใน Audio Book ฉบับเต็มที่จะลงขายในเมพนะคะอ้าวแล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้แอด LINE Official ของทางช่อง Mari-P Channel ก็อย่าลืมแอดไปนะคะจะได้รับข่าวสารจากทางช่องก่อนใครและในอนาคตอาจจะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้ทุกคนได้เล่นกันนะคะคุณผู้ฟังขาคุณผู้ฟังขาตอนนี้ เอ็น ซี ยาวมากๆเลยแถมตอนหน้าก็ยังมี เอ็น ซี อีกเอ้ยยังไงคุณผู้ฟังก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะคะแล้วก็จะบอกว่าเอ้ยฟินมากคนอ่านยังฟินเลยแล้วคนฟังจะเหลือเหรอยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ